รวมสุขรวมทุกข์รวมฝัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน ถ้าทนถึงวันนั้น จวบจนชีวาวาย รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 1 ล้าน Subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมโค้กซีโร่ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัดป่าเลไลวรวิหาร ด้านหลังผมก็เป็นวิหารหลวงพ่อโต ผมเคยมาห่มผ้าหลวงพ่อโต กับนนท์ไม้เลื้อย วันนี้นะครับ ผมได้มาทำบุญให้กับนนท์ไม้เลื้อย นอกจากทำบุญเสร็จแล้วเราไปหาอุ้ม ซึ่งเป็นแฟนของนนท์ไม้เลื้อย กับพี่แก้มหงซิ่งแห่งเมืองสุพรรณกันครับ เดี๋ยวพอทำสังฆทานเสร็จ แล้วก็ถวายอาหารที่นนท์ชอบเสร็จแล้ว แล้วกระดูกนนท์ตอนไหนอยู่ตอนนี้อยู่ไหนกระดูกนนท์
บ้านค่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปไหว้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมที่บ้านนนท์เลยใช่ไหม
ได้ บ้านนนท์เลย
ตอนนี้เราอยากจะไปไหว้กระดูกนนท์ไม้เลื้อย ก็ต้องไปที่ บ้านอยู่ที่บางปะมะ ไปไป ไป let's go
พี่โค้กมา
แม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าทำก่อนจ้า
โอ้ย
นั่งบนนี่เลย
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีลูกสวัสดี
โอ้
โอ้เขาบุเขาพูดว่าเขานอนเขาปกติเขาไม่เคยมานอนคุยกับแม่นะลูกนะ
ผมบวช ครับ
วันนั้นเขานอนเขาไปกินข้าวแล้วแม่ห่อข้าวต้ม
ครับ
แล้วเขาก็มานอนพอนอนแม่ก็นอนคุยกับเขาแหละ เขาก็บอกแม่จะไปบวชโคกจะได้ไปหรือเปล่าเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วบอกเขาพูดแล้วเราบอกทำไมอะลูกก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าอย่างนี้นะเขาพูดแบบเนี้ย
ฮะ คือเขาพูดอย่างนี้
เขาพูด
ยังไงผมขอโอกาสนี้ให้แม่พาไปไหว้กระดูกของนนท์ได้ไหมฮะขออนุญาตแม่ก็ได้แม่ไม่ต้องพาไปแต่ให้อุ้มพาไปกันนะแม่นะ
ได้จ้ะจ้ะ ได้ลูกได้จ้ะ
โอเคครับผมก็เป็นกำลังใจให้แม่นะแล้วก็
จ้ะจ้ะ จ้ะ ขอบใจมากนะลูกนะโอ
สู้ๆ แม่เป็นคนที่แข็งแกร่งมากเล้ยขอกอดทีครับ
ขอบใจมากเลย
โอ้ และตอนนี้นะครับผมก็ได้นั่งอยู่กับน้องอุ้มนะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นภรรยาสุดสวยของนนท์ไม้เลื้อยของเรานั่นเองนะฮะคือนนท์ออกมานี่มาเจออุ้มตอนช่วงไหน
เดือนมกรา
แล้วมาเจอกันได้ไง
มันเป็นเรื่องแบบบังเอิญอุ้มไม่รู้จักนนท์ไม้เลื้อยไม่เคยแล้วไม่รู้ด้วยว่านนท์หน้าตาเป็นยังไงเป็นใครเป็นอะไรไม่รู้เรื่องไม่เคยได้ยินชื่อไม่ได้สนไม่ได้อะไรเลยแล้วทีเนี้ยน้องก็บอกว่าเนี่ยพี่นนท์เนี่ยกำลังจะออกแล้วพี่อุ้มเนี่ยคนอย่างพี่นนท์กับพี่อุ้มมันน่าต้องน่าคบกันหรืออะไรเงี้ยเราบอกนนท์ไหน เขาก็ให้เราดูรูปแล้วนี่น้องก็พูดมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆพอจนนนท์ออกเขาก็บอกเฮ้ยพี่นนท์ออกแล้วนะอะไรเงี้ยทีนี้ อุ้มก็เลยบอกว่าอ่ะ เราก็ไม่มีใครลองดูเว้ยแล้วเลยเรานึกขึ้นได้เขาบอกว่าพี่นนท์เนี่ยนนท์เนี่ยเป็นน้องพี่เนก
พี่เนกก็คือพี่ชายของนนท์ไม้เลื้อยแท้ๆเลยถูกไหม
ใช่ ใช่แล้วอุ้มอ่ะเคยเจอพี่เนกที่ภูทับเบิกอ่ะลองดูเราก็เลยบอกผู้หญิงคนเพื่อนเราบอกว่าหนูจะลองคุยกันอยากคุยกับนนท์ไม้เลื้อยจังเลยพี่เนกเขาก็เลยบอกน้องชายเขา
ครับ
ว่าคนเนี้ยจะคุยด้วยจะคุยก็คุยนนท์ไม้เลื้อยก็ add มา
แน
add เฟซมาเขาทักมายินดีได้รู้จักเขาอะไรแบบเนี้ยก็เลยคุยกัน
่ โอ้โหเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของนนท์กับอุ้มแล้วพอเราได้มาอยู่ได้คบกันจริงๆเขาเป็นคนยังไงฮะ
เขารู้ว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นพ่อบ้านใหญ่เขาเคยมีแต่คนตามใจเขา
ครับ
แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่เขา รู้ว่าตอนเนี้ยเขา อยากทำอะไรเพื่อครอบครัวและแฟนเขาอะไรเงี้ย เขาซอฟอารมณ์ตัวเองลงสำหรับเราเยอะมากทุกอย่างสิ่ง นนท์จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีอุ้มไม่ว่าจะถ่ายรูปกับเพื่อนๆคือ พี่โค้กอุ้มพูดไม่ถูกอ่ะอุ้มบรรยายไม่ถูก
คือปาท่องโก๋ไปเลยถ้าเปรียบเทียบคือปาท่องโก๋เลย
ใช่
สำหรับนนท์
ใช่
กับอุ้มถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะนนท์บอกรักอุ้มทุกชั่วโมงแบบว่า รักแม่นะรักแม่นะเราก็บอกว่า ทำไมบอกรักแม่บ่อยจังอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อืม
พ่อไม่รู้ว่าพ่อจะบอกรักได้แม่ได้บอกรักแม่ได้นานเท่าไหร่
ครับ
วันนี้พ่อบอกรักแม่ได้พ่อจะบอกรักอุ้มจำไว้นะ นนท์ไม่ค่อยบอกรักใครแต่ว่านนท์จะบอกรักอุ้ม
แล้วอันนี้ที่พูดมามันเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรสักบางสิ่งบางอย่างไหมก่อนที่จะเกิดเหตุเรื่องร้าย
เนี่ยพอนนท์เสียแล้วอะ
ๆครับ
อุ้มมานั่งคิด ทุกวันว่าทำไมพ่อพูดอย่างนี้ทุกวันเลย
ทีนี้อยากจะย้อนกลับไปว่าสาเหตุต้นสายปลายเหตุ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นขออุ้มพูดให้พี่ฟังนิดหนึ่งได้ไหม
วันนั้น ไม่มีนนท์อะนนท์ไปอะกระเป๋ายังไม่พกเลยเพราะว่านนท์ตั้งใจจะเที่ยวเราก็เที่ยวกันสนุกๆนี่แหละแล้วทีเนี้ยน้องโต๊ะข้างหลังเขามีเรื่องกันนนท์อะก็เหมือนว่าเขาต่อยกันอยู่แล้วนนท์อะไปห้าม
อืม อืม
แล้วทีเนี้ย นนท์อะโดนต่อยเสร็จแล้วก็วิ่งออกแล้วนนท์ก็วิ่งตามออกไปก็เลยบอกว่า
ครับ
วิ่งสะบัด วิ่งตามไป
อืม
แล้วพอเปิดเราพ้นประตูแล้วเราพ้นประตูหน้าผับใช่ไหม เราก็ได้ยินเสียงนนท์พูดว่ากูมาห้ามมึง มึงต่อยกูทำไมแล้วก็ได้ยินเสียงปืน
ครับ
แล้วอุ้มก็เลยวิ่งแบบว่าเราคิดในใจว่า ไม่ใช่ต้องไม่ใช่นนท์พอเราวิ่งเข้าไปแล้วเราเห็น แฟนเรา
ครับ
นอนนิ่งไปแล้ว
แน่นอนนะเราก็ขอแสดงความเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปนะครับก็อย่างบอกว่าไม่สามารถที่จะคืนกลับมาได้อีกแล้วแม่กระซิบบอกมาบอกวันที่นนในวันเกิดเหตุอ่ะ คือจนหลายวันอ่ะน้ำไม่อาบกอดเสื้อเปื้อนเลือดเต็มไม้เต็มมือไม่ล้างเก็บตัวอยู่ในห้อง
อุ้มมีแต่น้องบอกว่าอุ้มเป็นลมหลายรอบมากอุ้มยังไม่รู้เลยวันเหตุเกิดคือสติอุ้มแตกไปแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่า พอเรารู้ว่าแฟนเราเสีย เราจะอยู่กับพ่อ เราจะอยู่กับพ่อเราจะนอนกอดพ่อพ่อต้องอยู่กับหนู เราสัญญาไว้ว่า วินาทีสุดท้ายต้องมีกันและกัน เราก็เลยแบบ นอนกอดแฟนทั้งกองเลือดอ่ะพ่อไม่ต้องกลัวนะ แม่อยู่กับพ่อนะ อยู่ด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกันอย่างที่เราสัญญา เพราะว่าเราเคยจะอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้ายกอดไปด้วยกันไปโรงพยาบาลด้วยกัน ไปกับพ่ออยู่กับพ่อ เลือดพ่อแม่ไม่รังเกียจนะพ่ออยู่กับแม่แม่อยู่กับพ่อนะคือ พ่อไม่ต้องกลัวนะ แม่อยู่กับพ่อนะอยู่ด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกันอย่างที่เราสัญญา เพราะว่าเราเคยจะอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้าย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วบอกว่ามีเสื้ออะไรที่เก็บไว้
มีเพราะว่ามันเป็นเลือดของแฟนที่เรา
เสื้อนี้เป็นเสื้อของ
คน เสื้ออุ้มเสื้อกล้ามวันที่ใส่
เสื้ออุ้มในวันที่ใส่ในวันที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะ ใช่ คือ มันบางคนก็ว่ามันไม่ดีแต่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเลือดของแฟนเรา ที่ มันเป็นมาจากตัวเขาแล้ว มันเหมือนกับว่า <laughs> มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ เขาอยู่กับเราได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็นอนกอดอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ให้ใครใครก็บอกว่าพี่อุ้มไปล้างตัวไม่ต้องมายุ่งไม่ล้างไม่ต้องมาให้พี่อุ้มบังคับคือพี่อุ้มจะอยู่กับนนท์ ให้เขาอยู่กับพี่อย่างนี้ แล้วจนแบบมานอนอะไรเงี้ยแล้วน้องก็แอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยแบบไม่ได้สนใจมีความรู้สึกว่าเราหลับเพราะว่า เราเหนื่อย
แต่ถามว่ามันเป็นความรู้สึกอะเนาะในความที่เรามันกั้นออกมาไม่ได้มันกั้นไว้ไม่ได้
พูดอะไรไม่ได้เลยพูดก็ร้อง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 จนแบบตาบวมจนแบบแต่เดี๋ยวนี้หนูว่าหนูพูดหนูได้
ใช่ นะครับนะก็ขอขอบคุณน้องอุ้มด้วยนะน้องอุ้มก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อันนี้เหรออุ้มก็ทำทุกอย่างให้ได้เงินแบบหิ้วของตามห้างมั่งแล้วก็ขายออนไลน์เล็กๆน้อยๆอะไรที่ได้ตังค์
จับมาขายไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเอาช่องทางติดตามไว้ก่อนเลยมีเล่นอะไรไว้บ้าง
ได้ค่ะ Facebook TikTok
Facebook ชื่อ
เรียกอุ้มจ๋าสิทธิรักษ์แล้วก็ TikTok ก็เรียกอุ้มจ๋าสิทธิรักษ์เหมือนกัน
แล้วก็ TikTok เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับอย่าลืมนะไปติดตาม อุ้มด้วยนะผมฝากไว้ด้วยนะน้องสาวผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องอุ้มมากนะครับที่สละเวลามานั่งพูดคุยนะครับแล้วก็มานั่งบอกความรู้สึกนะแล้วก็ความสัมพันธ์เกี่ยวกับนนท์ไม้เลื้อยขอบคุณมากครับ และตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งคนที่ผมเชื่อเหลือเกินว่านนท์ไม้เลื้อยรักและเคารพมากนะครับเพราะว่าเคยเป็นพ่อบ้านเก่าเขาซึ่งเคยดูแลเขา ตอนอยู่ข้างในนะจนปล่อยมาก็มาดูแลกันอยู่ที่ข้างนอกด้วย เป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือพี่แก้มหงซิ่งสวัสดีครับพี่ แล้วพี่ได้สืบสาวราวเรื่องกับเหตุการณ์กับสื่อที่เขาออกข่าวมานี่คือเป็นเรื่องจริงอย่างที่เขาพูดใช่ไหมพี่
มันไม่ได้จริงทุกอย่างครับ คือเราไปสืบๆมาแล้วก็ทีแรกเราไม่รู้ว่ามัน เหตุการณ์เป็นไงเราก็โกรธ
ครับ
คือว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ คงไม่ได้จบตรงนั้นนะ
พี่ก็ไม่อยู่นิ่งอย่างนี้แน่
ใช่
ถูกไหมฮะ
แต่พอเราโตขึ้นแล้วเรารู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรไงแล้ว เราเข้าใจ เราก็เลยไม่ ก็อย่างว่าอย่างที่โค้ชพูดอะไรมันเป็นเวรเป็นกรรมนะ
ผมเชื่อว่าตอนนี้ความรู้สึกพี่แก้มเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันพูดไม่ออกนะครับเอาความรู้สึกในใจดีกว่าตอนนี้เราเหมือนเรานั่งอยู่ต่อหน้าเขาเหมือนเรานั่งกันอยู่3คนนะแต่ถ้ามันย้อนกลับไปได้เราอยากจะพูดให้เขาฟังอะตอนพี่อยากจะพูดอะไรพี่พูดอะไรตอนนี้พี่
คือความคิดตอนนี้เราอะ พี่ว่า ดวงวิญญาณนนท์อะจิตนนท์อะมัน รับรู้ได้อยู่แล้วว่าพี่รู้สึกยังไง
ครับ
อยากจะพูดประโยชน์เดียวแหละ อยากจะบอกนนท์ว่า มันจะเป็นน้องที่ดีและเป็นน้องที่รักเขาอีกตลอดไป
เอาเป็นว่าอย่างนี้เลยดีกว่าพี่อยากจะให้พี่ ฝากข้อคิดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ให้กับ น้องๆวัยรุ่นที่ดูเราอยู่ทางช่องเราหน่อยครับพี่
ก็ได้เห็นกันหลายๆอย่างนะ
ครับ
มันมีแต่การสูญเสีย ฝั่งหนึ่งติดคุก ฝั่งหนึ่งสูญเสีย
ครับ
การ จะเป็นใหญ่จะเป็นเท่จะเป็นขาใหญ่อะไรเงี้ย มันไม่ได้มีประโยชน์เลย
ครับ
ถ้าใครคิดจะเป็นแบบนั้นอ่ะเราเองเราเคยคิดแต่เราคือเราโชคดีที่เราผ่านช่วงนั้นมาได้
ครับ
แต่มันไม่มีคนโชคดีทุกคนหรอก ถ้าไม่อยากสูญเสีย เลิกเถอะ
นี่นะ โอเคครับผมก็ เข้าใจกับพี่แก๊มนะนะครับแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะไปเจอกับ คนที่นนท์รักมากที่สุดนะแล้วก็เป็นผู้ให้กำเนิดของนนท์มานะว่าเห็นกับแม่เขาบอกว่ามี ของที่ ระลึกนะมอบให้กับโค้กซีโร่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเราไปพบกับคุณแม่เขาต่อเลยครับ และตอนนี้ผมก็นั่งกับคุณแม่อนันต์ล่มโพชีหรือคุณแม่แจ้วสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมอยากจะถามแม่ว่าความเป็นลูกความเป็นแม่หลังจากที่นนท์ไม้เลื้อยได้เสียชีวิตไปกลับมาหาแม่อีกครั้งไหมฮะ
ก็มีจากที่เขาไปกันหมดแล้วลูกแต่แม่มานอนตีสองฟ้า
มีไหมแม่ ครับ
แม่มานอนแล้วแม่ก็เอาน้ำมากินยาน่ะกินยาลมอ่ะแม่ก็เปิดตู้เย็นเอาน้ำมา
ครับ
นี่แม่ก็นอนมึงเคิมๆอ่ะแม่ก็วางขวดน้ำแล้วเหมือนเคิมขวดน้ำมันเหมือนน้ำแข็งร่นนะลูกพอสักเดียวมันอีแก๊ก พออีแก๊กแม่ก็ลุกเลยลุกเปิดไฟแม่ก็หยิบขวดมาทำอย่างเงี้ยไม่มีน้ำแข็งเลยน้ำธรรมดา
ครับ กิ้งไปกิ้งมา
เป็นน้ำธรรมดาลูกแม่ก็ลุกออกมาจากห้อง แม่ก็บอกลูกไปสบายแล้วไม่ต้องห่วงแม่แม่ก็เดินร้องไห้รอบบ้านเนี่ย
คืนที่ 3
คืนที่สามยะแม่ก็จะตรวจเขาเสร็จอะไรสี่ทุ่มฝ่า
ครับ
แม่ก็มานอนนี่นะสองคนกับพี่สาวและฟิล์มหลานน่ะ
ครับ
ไอ้ฟิล์มเข้ามาบอกย่าย่าตะกี้อามา และแม่บอกลูกเห็นที่ไหนเขาบอกอาเดินผ่านไปนู่นนะแวบแล้วบอกเห็นยังไงอาใส่เสื้อขาวตัวเนี้ยอาเดินผ่านไปในครัวแล้วก็ไปที่ล้างชาม แล้วบอกฟิล์มแล้วมึงทำไงล่ะฟิล์มก็ตามไปดูแต่ไม่มีต้องอาชัดๆเราก็บอกไม่ต้องไปบอกไอ้พวกข้างล่างลูกนะเดี๋ยวมันไม่มาอยู่เป็นเพื่อนมึงเดี๋ยวมันกลัว
ครับ คือเดินใส่ชุดขาว
จ้ะ
คือชุดนี้
เสื้อขาวเขาบอกย่าอาชัดๆทีแรกฟิล์มคิดว่าใครเดินฟิล์มก็ตามไปดูไม่มีใคร
ครับ
ฟิล์มก็ต้องว่าอาชัดๆแล้วพอมาวันคุมบ้านเสร็จป้าสะใภ้มันนะป้าสะใภ้อ่ะ
ครับ
เขาก็มาเอารถขนของคนอะไรมามันก็วิ่งซื้อของให้เราทุกวันนะเขาชื่อป้าซี่แล้วบอกป้าซี่มึงเข้าไปดูเครื่องรางของขลังมันในห้องสิเยอะแยะไปหมด แล้วก็ไปอวดพระเนี่ยที่หลวงพ่อมาให้เนี่ยแล้วป้าศรีเขาบอกโอ้โหเนี่ยลูกเขยฉันนะทึ่งในอนนท์เลย
ครับ
นะก็คุยแล้วเราบอกเนี่ยฝากนี่ไปให้มันองค์แล้วก็สถิเรือทอง
อืมแล้วก็อย่างนี้
ฝากไปให้ลูกเขยเนี่ย
อืม
ฝากไปให้ลูกเขยป้าศรีเราก็ส่งให้ป้าศรี
อืม
แล้วเราก็บอกไปเจอย่ามแล้วบอกเนี่ยป้าศรีย่ามมันเนี้ยอนนท์มันบอกแม่เก็บให้ดีนะจะไว้ให้ฟิล์มบวชย่ามหลวงปู่แบนวัดผู้น้อย
ครับ
ห้ามไม่ไปทางไหนเลยนะ
อืม
อ่ะแต่พอแม่หยิบย่ามแค่นั้นน่ะโทรศัพท์มันดัง ดังแบบแล้วป้าศรีบอกพี่แจ๋วเพลงที่ไหนเปิด นะป้าศรีเขาสะพายกระเป๋าอย่างเงี้ยนั่งในห้องพระ
ครับ ครับ
แล้วแม่ก็บอกเฮ้ยหนูเล็กมันเปิด YouTube เปิดอะไรป้าฟังเพลงเขาก็ฟักโทรศัพท์มาหน้าจอมันก็ไม่ขึ้นอยู่ดำเฉย
อืม ก็เหมือนปิดมืดสนิทไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วหลวงพ่อผู้น้อยไอ้หลวงพ่อลบอะไรหลวงพ่อลาดตาลน่ะเขาก็โทรหาแม่
ครับ
แล้วแม่บอกหลวงพ่อแค่นี้ก็นะมันอะไรดังผิดปกติโทรศัพท์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อค่อยคุยใหม่
ครับ
แล้วป้าศรีบอกพี่แจ๋วเนี่ยบอกป้าศรีมึงเร่งให้กูหน่อยเร่งเสียง
อืม เร่งเสียง
แล้วพอป้าศรีเร่งเสียงกูบอกนี่เลยป้าศรีอนนท์ชัดๆเนี่ยอนนท์เล่นกีตาร์เพลงเกี่ยวกับความรักอ่ะ
อืม
มันเล่นตลอดกูได้ยินจนชินแล้วก
อืม
ูจำได้
ครับ
ป้าศรีเขาบอกโอ้โหฉันจะไม่ฉันกลัวนะเนี่ยป้าศรีว่างั้นบอกมึงจะกลัวอะไรเราก็ว่างี้
ครับ อืม
อ้าวก็ฟังจบเพลงก็ดับไป
อืม
ดับไปก็นั่งคุยกันบอกป้าศรีออกนอกคือร้อนในห้องพระนะ
ครับ
ก็ออกมานั่งตรงเนี้ย นี่น้าสาวมันน่ะเขายังไม่ได้กลับกรุงเทพ
ครับ
นนุชน่ะ ก็บอกอะไรวะใหญ่เขาเรียกแม่นะเรียกใหญ่
ครับ
บอกว่าไม่มีอะไรหรอกว่าอนนท์มันมาดีดกีตาร์ในโทรศัพท์ป้าศรี
อืม
อ่ะแล้วพอนั่งคุยกันเดียวโทรศัพท์ก็ดังใหม่
อืม
หน้าจอก็ไม่ขึ้น
ครับ
ป้าศรีบอกโอ้โหพี่แจ๋วฉันกลัวนะเนี่ย บอกมึงจะกลัวอะไรก็เสียงเพลงเพราะจะตายเราก็ว่าอย่างงี้
คือดังเป็นเสียงเพลงเดิม
ดีกีตาร์เพลงเดิม
เพลงเดิม
แล้วนนุชเขาก็ยกไปข้างล่างยกโทรศัพท์ แล้วก็ไปให้พวกเด็กๆมันดู
ครับ
เด็กๆบอกว่าถ้าป้าศรีไม่กดอะไรไว้ป้าศรีกับแม่ก็นั่งตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าป้าศรีไม่กดอะไรก็ใช่ชัดๆแล้วนนุชก็ขึ้นมาก็จนจบเพลงอีก
อืม อืม
จบเพลงอีกป้าศรีนั่งก็เดียวก็คุยกับแม่ป้าศรีบอกพี่แจ๋วฉันลืมแก้วน้ำไว้ในห้องพระ
ครับ
คนมาหลายคนแล้วฉันเดินไปเอาแก้วน้ำ
อืม
พอไปพัดลมห้องพระมันติดเอง
ติดเองอืม
ติดเองป้าศรีบอกพี่แจ๋วฉันกลัวนะแม่ก็นั่งเนี่ย
ครับ
โอ้ฉันจะไม่เอาโทรศัพท์ไปบ้านแล้วเนี่ยฉันกลัว
อืม
แล้วบอกมึงก็ไม่มีจริงหรอกเราก็ว่าอย่างงี้
ครับแล้วเหตุการณ์นั้นก็ไม่เกิดขึ้น
ไม่มีอะไรอีกเลยทุกวันนี้แม่ก็ไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วมีเมื่อวันโกนไอ้พวกนี้นั่งกินส้มตำกันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อืม
แล้วมันก็คุยบอกโอ้ไม่อยู่แล้วอนนท์มาอะไรอย่างเงี้ยบอกพวกมึงเห็นได้ยังไง ทำไมแล้วก็อนนท์เดินเวฟเนี่ยใส่เสื้อขาวอีกเนี่ย
อืม
เห็นเหมือนกัน3 คน
อืม
แล้วแม่ก็บอกว่าโอ้โหพวกมึงนี่หล่
อืม
อนเยอะเนี่ย
ครับ
มึงเที่ยวหลอกคนนั้นคนนี้ให้เขากลัว แล้วเฟียมันบอกยายเจ้วมันตั้ง3 คน6 ลูกตานะ
อืม
ไม่ใช่คนเดียว2 ลูกตามันก็พูดตลกอ่ะ
ครับ
เนี่ยบางทีดึกๆเนี่ยตี 3ตีอะไรแม่ออกมาแม่ก็มาดูรูปกลับไปแม่ก็ร้องไห้อีกแม่ก็นอนร้องไห้สะอึกสะอื้นฟิล์มก็ถามย่าเป็นไรบอกย่าคิดถึงอามึงลูก แม่ก็จะร้องอย่างเงี้ยแทบทุกคืน ถ้าแม่ไม่มาเพ่งรูปมันแม่ก็ไม่เท่าไหร่พอมายืนดูเนี่ย แล้วบอกโถลูกหลับสบายลูกนะไม่ต้องห่วงแม่ แม่อยู่ได้ แต่แม่เห็นมึงจุดธูปเช้าเอาข้าวมาให้แม่ก็จะร้องไห้แม่บอกแม่ร้องไห้ลูกไม่ต้องห่วงนะ แม่ร้องไห้คิดถึงมึง
ครับ
ตอนอยู่เรือนจำแม่ก็ร้องตลอด
ครับ เอาละฮะอันนี้ก็คือแม่นะครับต้องบอกว่าหัวอกเป็นแม่เป็นธรรมดานะครับร้องไห้ มันห่วงมันอดไม่ได้นะครับแม่นะอ่ะเป็นเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเอาเป็นว่าวันนี้แม่มีของระลึกอะไรให้ผม
จ้ะ หลวงพ่อวัดลาดตาล
ว้าย
เขามาให้เขาบอกให้แจกคนที่สำคัญสำคัญ
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ วัดสองเขตสามัคคี
วัดลาดตาล
วัดลาดตาล
จ้ะ
ส่วนอันนี้ผมไม่ได้มาอันนี้ก็มี
จ้ะ
ที่มาที่ไป
จ้ะ
ว่าทำไมเป็นพยัญท้าวเวสกับองค์รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณเพราะอะไรแม่
จ้ะ แล้วหลวงพ่อเขาบอกว่านนท์ไปหาเขาให้ทำแบบนี้เพราะนนท์มันชอบให้ทำอย่างนี้แจกคน
หัวอกเป็นแม่กับเหตุการณ์ครั้งนี้อยากให้แม่ฝากข้อคิดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ให้ระวังเรื่องอะไรแม่ฝากแม่บอก
ก็แม่ก็บอกลูกแม่ก็บอกอนนท์มึงไปเที่ยวนะลูกระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกเขาตลอดเขาบอกแม่ระวังอยู่แล้วถ้าไม่โดนหัวไม่ตายเขาจะพูดกับแม่อย่างเงี้ยนะแล้วแม่ก็จะบอกวัยรุ่นลูกอะไรที่มันปงได้ก็ปงที่ไม่อาฆาตต่อกันก็จะไปอาฆาตแค้นลูกเดี๋ยวเวรกรรมมันทำเอง
ครับ อืม ครับ
ดูอย่างพี่นนท์ดิเวรกรรมที่เขาทำมาน่ะเขาก็ชดใช้ด้วยชีวิต
ปล่อยไปตามกรรม ของแต่ละบุคคล เราอย่าไปอาฆาตแค้นกันอย่าไป
ไปไม่ต้องลูก
แก้แค้นกันมันก็จะไม่มีวันจบสิ้น
มันจะไม่มีวันจบแม่ก็เคยบอกอนนท์ตลอดลูกมันไม่มีจบ
ถูกไหมฮะแม่ <coughs> ครับ แล้วมันก็จะเป็นกรรมติดตัวของแต่ละคนไปอีกถูกไหมฮะอันนี้แล้วนนท์ก็จะมีทำบุญเป็น 100 วันถูกไหมฮะ
100 วัน จ้ะ 23 กรกฎาค
23 กรกฎาคมประมาณนี้นะประมาณไว้ก่อนนะครับประมาณไว้ก่อน
ม ประมาณไว้ก่อน 22 กับ 23
ก็พี่น้องนะเพื่อนพ้องพี่น้องของนนท์ไม้เลื้อยหรือว่า FC ก็ได้ใครก็ได้นะครับที่มีความรักที่มีความเชื่อในตัวนนท์นะครับและนับถือในหัวใจนนท์นะครับก็มาเจอกันได้วันที่23 กรกฎาคมนะครับ
นะ
ที่วัดแค่นั้นเองนะแม่มอบที่ระลึกให้ผมก็มอบสิ่งของช่วยเหลือในการที่ไว้ทำบุญให้กับนนท์ไว้กับครอบครัว
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งมอบไว้ให้กับแม่
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
โอเคแล้วเดี๋ยววันที่
ขอบคุณมากลูก
100 วัน
จ้ะ
ผมจะมาช่วยแม่
จ้ะ
ทำบุญ
จ้ะ
กับนนท์ไม้เลื้อย
จ้ะ
โอเคนะครับนะก็ต้องขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
จ้ะ
อ่ะวันนี้นะครับ พวกเรา ครอบครัวของนนท์ไม้เลื้อยเพื่อนพี่น้อง อยากจะมาร้องเพลงร่วมกับนนท์อีกสักครั้งหนึ่ง
ใช่
ผมขอเป็นบทเพลงที่ผมได้เจอนนท์ครั้งแรกนั่นก็คือมือปืน ที่ผมจำได้เลยนนท์มีรอยยิ้มและมีความสุขมาก แล้วก็ขออีกเพลงหนึ่งซึ่งมีความหมายกับ พวกเรานั่นก็คือเพลง
มึงกับกู
ครับ บรรเลงครับ
ฟางเส้นสุดท้าย ก่อนตะวันบ่ายคอยลงมา
ช่วยกันร้องฮะ
นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำๆศรัทธาสลาย ความเป็นตายไล่เลียงเป็นฉาก
จากเริ่มนี้งานเหนียวไกล
ไปคว้าเอาเงิน
เพราะความจน
ที่ฉันนี้นา ปากกัดตีนถีบเรื่อยมาตีลันฟันแทงเก่งกล้าหนุ่มกระทง ไม่เคยลีหนีใจผู้ใด แรงมาเราก็แรงไป แย่งชิงก้อนเงิน รบกับนาย ผู้มาก
หลายด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่กับเมืองทุกคนต้องก้มหัวก้มต่ำ
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ก่อนเดินมาถึงวันนี้ มองเส้นทางที่เรากำลังเดิน รับรู้ว่ามันคงไม่ไกล
มองเส้นทางที่เรากำลังไป
มันไกลจนแทบ
มองไม่เห็น มุ่งหน้าตรงลงแห่งความเหยียดหยาม คำถามมากมายที่เราต้องเผชิญ บางครั้งก็เรื่องของคนตาบอดออดงอให้เลือนด้วยน้ำทาง แม้วัน อ้าว ยอมรับมัน มีใครบางคนเดินมาบอกกับฉันนั้นมึงกำลังจะไปไหน ฝันที่เรายังร่วมกันฝ่าฟัน หยุดตรงนั้นทิ้งมันและเดินหนีไป เหนื่อยก็พักเอาแรงให้ดีเสียก่อนหากมึงเดินไปกูเดินตาม เอ้า แม้วันใดที่โลกใบนี้ไม่มีที่ยืน แม้วันใดที่ไร้คนอื่นไม่แลเลี้ยว แม้สุดท้ายจะมีแค่มึงตัวคนเดียว โปรดมองมาทางนี้จงมองมาทางนี้จดจำไว้ให้ดี มึงยังมีกู กอดคอรวมเป็นรวมตายจนหัวงอ แบ่งปันเรื่องราวมากมายต่อจากนี้ รวมสุขรวมทุกข์รวมฝัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน ตราบจนถึงวันนั้น จวบจนชีวาวาย อีกรอบหนึ่ง แม้วันใดที่โลกใบนี้ไม่มีที่ยืน แม้วันใดที่ใครคนอื่นไม่แลเลี้ยว
แม้สุดท้ายจะมีแค่มึงตัวคนเดียว โปรดมองมาทางนี้จงมองมาทางนี้จดจำไว้ให้ดี มึงยังมีกู สอดคอรวมเป็นรวมตายจนหัวงอ แบ่งปันเรื่องราวมากมายต่อจากนี้ รวมสุขรวมทุกข์รวมฝัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน จากจนถึงวันนั้นเติบจนชีวาวาย
หมดแล้ว ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ